หลังจากที่เราเล่น Tower Defense ที่เป็นแนว Skibidi Toilet มาหลายเซิร์ฟนะครับ คลิปวิดีโอนี้เราจะได้รับบทเป็น Cameraman แทน
เย
ได้เวลาลง
้
เขาเรียกลงสนามด้วยตัวเอง
ใช่
โดยใช้ปืนพกหนึ่งกระบอกในการยิงเหล่า Skibidi Toilet ให้ตาย
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูดีกว่า โดยเซิร์ฟนี้นะครับ มันจะเป็นการฆ่าเจ้า Skibidi Toilet โดยการมาเป็น wave wave นะครับ ยิ่งจำนวน wave สูงขึ้นก็จะยิ่งมีโอกาสที่จะไม่ได้มีโอกาสสิ ก็คือ Skibidi Toilet มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม แล้วก็เราจะใช้ มีด้านของการซื้ออาวุธด้วย
ใช
ตอ่นนี้มีปืนพกกับลูกซอง ผมสามารถซื้อปืนนี้ได้ไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโดนโจมตีเดี๋ยว เฮ้ยคนกำลังจะซื้อปืน ตอนนี้นะครับเราสามารถซื้อปืนนี้ได้แล้ว ตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่าไหร่เนี่ย ในหน้าจอไม่มีบอกแฮะ
อืม
ซื้อนี้ไปก่อนแล้วกัน อันนี้ก็บอกแล้ว 1,000 บาทซื้อไปเลย M16 เป็นไง ใช้ M16 ในการยิงชักโครก
โคตรเจ๋ง
โอ้ยพอใช้ปืนกลแล้วดีขึ้นเยอะเลย ไม่ต้องมานั่งใช้ยิงปืนพกนะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ปืนนี้มันสามารถกดค้างได้นะครับ นี่กาดยิงให้หมด
ไอ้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 ฉันโดนโจมตี
โอ้ยเดี๋ยว เยอะ โหยปืนกลดีมากอ่ะคุณ
ข้างหลังคุณ ใช่เหรอฉันกำลัง
ปืนกลนี่คือแบบกดค้างอย่างเดียวอ่ะ
เอ้ย
เอ้ยตอนนี้มีโถส้วมอะไรออกมาแล้วเนี่ย วิศวกรเหรอ ชักโครกวิศวะ โอ้ยโดน บริเวณบนหน้าจอนะครับ จะบอกจำนวนของศัตรูที่เหลืออยู่ แล้วก็ wave แล้วก็เวลา ในหนึ่ง wave จะมีเวลากำหนดด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าจัดการได้ไม่ก่อนที่จะหมดเวลาเราก็อาจจะแพ้ใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดที่ wave ที่เท่าไหร่นะครับ หรือว่าอาจจะมีเรื่อยๆหรอ ถ้าเก็บแล้วได้อะไรอ่ะ เฮ้ย
ได้อะไร
กลายเป็น Speakerman
เฮ้ย
กลายเป็นไททัน โอ้ยกระโดดสูงด้วย แล้วทำอะไรได้
ช่วยเราไงมันมายิงช่วยเราไงเห็นนะ
โอ้โห โดย skill สามารถกด E นะครับ เพื่อใช้ skill ได้ เมื่อกี้จะปล่อยเป็นลูกไฟออกไปเหรอ ใช้อีกเลยนี่แน่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันโดนลุม
มา ไม่ต้องห่วงพี่เปียกผู้นี้มาช่วยแล้ว
อ้า
โอ้ อันนี้คือใครอ่ะ มีน้องเข้ามาช่วยเล่นด้วยเหรอ
เออไม่แน่ใจ
น้องเป็นอันนี้ด้วยอ่ะ ไททันทีวีแมนคุณผู้ชม ตอนนี้มีเงินอยู่
โอ้
4,600 สามารถซื้ออาวุธปืนเพิ่มได้ยัง อันนี้ sniper ราคา 2,000 ซื้อไปเลยแล้วกัน ก๊อก 5,000 เหรอ
ยังซื้อไม่ได้
เป็นปืนพก โอเค ลองใช้ sniper สิอุ้ยแรง
โอ้ โหดูตัวใหญ่ออกมาแล้วอ่ะ
อุ้ยแรงแรงแรงคุณผู้ชม เฮ้ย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 มาคุณนัดเดียวตายทุกตัวเลย เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย
แดงแดง
น่าเกลียดมากเลย
อ้อยเอ้ยหืมมันมาจุกละอุ้ยน่าเกลียดอ่ะมันไก่หรืออะไรอะไรสักอย่างไม่รู้น่าเกลียดน่าเกลียดอ่ะ
ตรงด้านซ้ายมือมีรูปบทบาทนี่คืออะไรเอ่ย อ๋อเป็นตัวละครที่เราสามารถเป็นได้นะครับ ตรงนี้เป็น Camera Woman กดใช้ได้ปะเฮ้ยกดใช้ได้ด้วยนี่
เฮ้ย
เป็น Camera Woman
แล้วมันจะทำไง
ไหน skill ทำอะไรได้อ๋อ skill เป็นการกด E เพื่อปล่อย missile ออกไปด้านหน้านะครับเฮ้ยดีดีดี ยิง
ยิงเลย
sniper ระยะไกลไหมเอ้ยตัวใหญ่มาโอ้โหเต็มหน้า
อุ้ย โอ้ย
ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 5,000 แล้วน่าจะสามารถซื้ออาวุธใหม่ได้แล้ว อาวุธชั้นต่อไปคือปืนพกเหรอจะแรงไหมเนี่ย ไหนดูหน่อยสิ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่าไอ้น้องอย่าอย่า
damage อยู่ที่18อะไรแล้วทำไมมันต้องแพงขนาดนี้เนี่ย
เอ้ยเอ้ย ไก่ไอ้ไก่
โอ้โหอะไรไม่แรงเลย
ใช่เหรอ
ปืนพกอะไรเนี่ยโอ้
ราคาเท่าไหร่
ตั้ง 5,000
โอ้โหอย่าง
อุ้ยตัวอะไรมาเนี่ย
อุ้ย
<laughs> สามหัวนะครับโซฟาสามหัว นี่โอ้โหเลือดค่อนข้างเยอะน่าจะเป็นบอสของ wave ที่10นะครับโอ้โห
หืมยิงระเบิดด้วย
ยิง missile ออกมาเพียบ มาเถอะแค่นี้ไม่หวั่นแค่นี้ไม่หวั่น นี่กดใช้ missile ใส่ด้วย เล็งหัวเลยเอ้ยเล็งหัวจะทำให้ damage แรงขึ้นคุณ
ใช่เหรอ
ต้องเล็งที่หัวมัน
ฉันเล็งอยู่ ดี
นี่เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นสีแดงๆ
เข้า นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกระโดดมันกระโดด
กระโดดกระโดด
เฮ้ยเฮ้ย
โหมีกระโดดด้วยมีกระโดดด้วยหือ
แม่ พอเห็นว่าเล็งหัวไง
นี่กราดไอ้กราดหมดแม็กไอ้ปืนนี่ดีจังเลยไม่ต้อง reload ด้วย
ใช่ไม่มีวันกระสุนหมดด้วย
กดค้างรัวๆคุณผู้ชม
ไปไหนเนี่ยมันไปหาน้อง FC เหรอ
เรียบร้อย
ตุยไปซะไอ้น้อง
ตรงนี้มีกล่องให้เราสามารถกดเปิดได้กดเปิดได้ปะ ได้ทองคำมา100
อันหนึ่ง
เฮ้ยตัวอะไรเดียน่าเกลียด
โอ้ย
แมงมุมหมอ นี่ยิงหัวเลยยิงหัวยิงหัว ยิงหัวเลย headshot
นี่ไงคุณเห็นปะมันจะขึ้นเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยนี่ขอเก็บมั่งขอเก็บมั่ง
เนี่ย เก็บเลยเก็บเลย
นี่เฮ้ย
เอ้ยฉันก็เก็บได้เหมือนกัน
Titan TV Man โดยกด E น่าจะเป็นการใช้ skill ใช่ไหมนี่ไงสีแดงโหยโคตรดีอ่ะ
ใช่ใช่ เฮ้ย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 ตัวบิน
เฮ้ยเดี๋ยวสามารถเก็บอันนี้ได้ด้วยอ้าว <laughs> คือฉันเก็บTitan Speakerman แล้วกลายเป็น Speakerman เฉยเลย
อ้าว <laughs> คุณไปเก็บทำไมเล่า
เฮ้ยเสียดายเพิ่งใช้ได้แค่แป๊บเดียวเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆ
ไม่เป็นไรตัวนี้ก็โหดอยู่
แต่รังสี
นี่ทีนี้เราได้เป็น Titan Cameraman คุณผู้ชมเวอร์ชันอัปเกรดด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวดูซิ skill ทำอะไรได้
นี่ดูของฉันมันแผ่รังสีอ่ะ
อ๋อโอ้ skill เป็นการทุบพื้นเหรอ
ใช่ใช่คุณต้องเข้าไปใกล้ๆมันหลายๆตัวแล้วคุณก็ทุบมันเลย
โอ้ตัวนี้ skill ไม่ค่อยเก่งเลย
ใช่มันต้องไอ้นี่เองไง
เป็นเน้นแบบระยะประชิดนะครับ
ไอ้ตัวนี้มันเป็น
แต่ว่าน่าจะเป็นการแบบตีวงกว้างไง
ใช่
ตอนนี้นะครับเราสามารถใช้เจ้าตัว Hero Camera Man ได้แล้วนะครับซึ่งสามารถรับได้จากเจ้าตัวของขวัญตรงนี้นี่ ถ้าเล่นครบกี่นาทีนี่แหละคุณผู้ชมเราสามารถรับได้ซึ่ง skill ของมันคืออะไรเนี่ย
ใช่ เอ้ยข้างหลัง
ทุบพื้นเหรอใช้ไม้ถูส้วมทุบพื้นคุณผู้ชม ไม่เก่งเลย เฮ้ย ตัวนี้ทำไมเป็นการพ่นไฟแทนTitan Cameraman คุณผู้ชมตัวนี้ไม่ได้ถือค้อนนะครับการกด skill E จะเป็นการปล่อยไฟที่หน้าอกแทนมันจะมีตัวที่เป็นเวอร์ชั่นที่ถือค้อนด้วยกับเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ถือค้อนนะครับ
รอ อัปเกรดใช่ไหม
เฮ้ย ตัวนี้ดีกว่าแฮะ
เอ้ยหนีก่อน
โอ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดี คุณผู้ชมสามารถปล่อยไฟที่หน้าอกได้นะครับโจมตีเป็นวงกว้าง เพราะว่าค้อนมันตีได้แบบทีเดียวอะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่โอ้โหดีดีดี
ใช่
หมดแล้วเหรอ
เฮ้ยบอส
เฮ้ยตอนนี้มีเงินครบ10,000แล้วนี่ซื้อปืนใหม่ได้แล้ว โหราคา 10,000เลยเหรอโคตรแพง
โอ้ ย บอสนี่น่ากลัว
โอ้ย โคตรน่ากลัว นี่นี่ มาสิมาสิ มาสิ
ยิงหัวเอาหัว
นี่ยิงหัวยิงหัวเลยเน้นๆโอ้ย
มันต้องยิงตรงคอมันคุณ
ยิงหัวเลยยิงหัวเลย
โอ้ยอย่ามาโดดดิ
ยิงหัวยิงหัวเม่งยิงหัวเม่ง
นี่ไม่ตายเลย
ยิงหัวเม่งเอ้ยอู้
เฮ้ย
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ใช่ใช่
เลือดเหลือไม่ถึงครึ่งแล้วคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน ยิง missile ใส่หัวเลยนี่
มัน คุณมันจะตายคุณก็จะตายเหมือนกันเอาตายไปแล้ว
เอ้ย เฮ้ยตายเลย
ไอ้น้องอยู่ข้างหลังอะมาช่วยกันก่อนไอ้น้อง
กำลังไป โอ้โหโหจะตายแล้วจะตายแล้วเลือดแดงแล้วเลือดแดงแล้ว นี่นี่ นี่
ตายยากมาก
ยิงหัวยิงหัวเน้นๆยิงหัวเน้นๆ
โอ้ ก่อนมันจะตาย
yes วู้ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาเล่นให้ดูแบบสั้นๆนะคุณผู้ชมลองไปเล่นกันดูครับก็สนุกดีแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับกดซับด้วย